แล้วตอนนั้นน่ะเพลงใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบ IELTS อะนานไหม
3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนค่ะประมาณนี้ เพราะว่าคือเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทุ่มเทกับ SAT มากเกินไปค่ะ คิดว่า IELTS มันง่ายก็เลยไม่ต้องเตรียมแต่พอแบบลองมา mock จริงๆ ได้แค่ 5.5 ก็เลยค่อนข้างช็อก For speaking part, I think it's more chill than I expect because I pressure myself a lot. It is a part where I'm not really good at. Yeah, but everything is okay. เครียดทุกช่วงเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าคือเวลาหนูแบบน้อยมากๆจริงๆ คือหนูต้องทำให้แบบทุกวันมันแบบมันได้อะไรขึ้นมา หนูแอบกดดันตัวเองมากๆนิดนึงค่ะ เพราะว่า คือถ้าถึง SAT เราได้แต่ IELTS เราไม่ได้ เราก็ไม่ได้อยู่ดี
สวัสดีครับน้องๆทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คุย Trick with Patrick พอดแคสต์ที่จะมาเจาะลึกเทคนิคการเตรียมตัวเข้าสอบ IELTS เพื่อเข้าคณะอินเตอร์ในฝันนะครับวันนี้พี่ก็อยู่กับรุ่นพี่ TCAS 68 ที่เพิ่งสอบติดคณะ BBA ของจุฬาไปนะครับโดยที่พี่คนนี้เขาได้คะแนน IELTS 7.5 เลยนะครับก็ขอต้อนรับน้องเพลงนะครับสวัสดีครับน้องเพลงครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับเพลงครับ
ค่ะ ก็ชื่อเพลงนะคะ มาจากโรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะ ตอนนี้ติด BBA จุฬาค่ะ ได้คะแนน IELTS 7.5 ค่ะ
ติด BBA จุฬาก็ได้คะแนน IELTS 7.5 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนั้นตอนที่เลือกคณะเนี่ยมีเลือกคณะอะไรบ้างนอกจาก BBA จุฬาตอนนั้น
ที่ apply ไปก็มี BBA จุฬา EBA แล้วก็พวกธรรมศาสตร์ก็เป็น BE กับ BBA ธรรมศาสตร์ค่ะ ก็เป็นฝั่ง business ทั้งหมดเลย
ซึ่งตอนนั้นก็คือแบบติดหมดเลยไหม
BE ไม่ได้ไปสัมภาษณ์ค่ะ
ไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับทีนี้ก็ 7.5 เนี่ยคือเป็นคะแนนแบบ IELTS ที่สูงมากๆเลยเนาะใช่ไหมแล้ว ตอนนั้นเพลงแบบมีการ อันนี้คือเป็นการสอบครั้งแรกเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วก็ครั้งเดียวด้วยพอได้คะแนนพอแล้วนะ
ครั้งเดียวด้วย โชคดีที่ได้
<laughs> โอเคแล้วทีนี้เพลงเล่าให้ฟังหน่อยว่าแล้วตอนนั้นน่ะเพลงใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบ IELTS นานไหม
คือหนูสอบช่วงปลายปีก็เลยมีเวลาน้อยมากๆค่ะ ประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนค่ะประมาณนี้ เพราะว่าคือเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทุ่มเทกับ SAT มากเกินไปค่ะ คิดว่า IELTS มันง่ายก็เลยไม่ต้องเตรียมแต่พอแบบลองมา mock จริงๆ ได้แค่ 5.5 ก็เลยค่อนข้างช็อกเลยต้องแบบรีบ speed มากๆค่ะ
ทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยคือ หนูบอกว่าใช้เวลาในการเตรียม SAT นานใช่ไหมลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้น
ใช่ค่ะ
SAT เริ่มเตรียมตอนไหนครับ
SAT เริ่มเรียนตอนม.5 ค่ะ ก็สอบรอบแรกก็ได้ 1,250ค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นก็คือต้อง up เรื่อยๆเลย เพราะว่า BBA มันแบบมันต้องได้มากๆอยู่แล้วใช่
ครับ
ก็ช่วงท้ายปี 2024 ยังไม่ได้คะแนน SAT ที่พอใจเลยค่ะ ก็เลยยังไม่หยุดสอบ SAT แล้วก็ต้องมาสอบ IELTS ด้วย สุดท้ายก็ได้คะแนนทั้งคู่
ก็คือใช้เวลาในการเตรียม SAT ตั้งแต่ม.5 เนาะ
ใช่ค่ะ
IELTS ก็คือมาตอนม.6 แล้วก็ม .6 แบบท้ายๆก่อนที่จะยื่นด้วยใช่ไหมครับ
ม .6 ท้ายมากๆแบบ ต้นเดือนธันวาเลยประมาณนั้น
เอาแบบสมมติว่าเอาเวลาทั้งหมดนะตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มเตรียมไปจนถึงวันสอบเนี่ยประมาณ
อืม หมายถึง IELTS ใช่ไหมคะ
กี่สัปดาห์ใช่
วันแรกแบบวันแรกที่รู้จักคำว่า
เออ
IELTS แบบรู้ว่า IELTS test สี่อย่างอะ
อ่า
ประมาณ อย่างมากก็4 สัปดาห์
4 สัปดาห์
ใช่ค่ะ
แสดงว่าน้องไม่เคยฟังพี่พูดอะไรที่อื่นนะ <laughs> โอ้แซวเล่นแซวเล่นนะครับโอเคโอเคก็1 เดือนจริงๆก็เป็นเวลาที่ไม่เยอะเนาะในการเตรียมสอบนะครับแล้วใน1เดือนนั้นน่ะด้วยความที่ IELTS มันมีทั้ง4 skill เลยเนาะมี listening มี reading มี writing แล้วก็ speaking อ่ะเพลงแบบแบ่งเวลาในการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็อันดับแรกพอรู้ว่าจะต้องเตรียมก็คือลงเรียน writing ก่อนเลย เพราะว่าไม่ถนัดต้องแบบต้องมีคนไกด์จริงๆค่ะ
ครับ
คือหนูว่าติดการเขียนแบบไทยที่ว่า น้ำเยอะมากไม่ค่อยมีเนื้อหาเท่าไหร่ส่วนขยายเยอะอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบพอมาเป็น
อืม
writing มันไม่ใช่ มันต้อง into the point แล้วก็ต่อไปก็เตรียม part ที่ถนัดที่สุดค่ะก็คือ reading เพราะว่าอ่าน SAT มาเยอะก็มี skill อ่านอยู่
อือฮึ
แล้วก็พวก listening อะไรนี้ก็เตรียมคู่กันมาเรื่อยๆค่ะ ส่วน speaking ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแบบพอให้ผ่านเกณฑ์ คือเกณฑ์หนูว่าแต่ละ part ต้องได้มากกว่า 5.5 ก็โอเคแล้ว 5.5
ครับทีนี้ก็คือแสดงว่าเน้นเรื่อง listening กับ reading ใช่ไหมเพราะคิดว่าเป็น part ที่น่าจะทำได้เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
writing กับ speaking ตอนที่ฝึกฝึกยังไงบ้างตอนนั้น
Writing ก็คือเรียนในคลาสด้วย แล้วก็ฝึกเอง แล้วก็ส่ง essay ให้พี่ๆเขาตรวจค่ะ แล้วพอ feedback มาก็เอามาแบบดูว่าต้องแก้อะไรยังไงค่ะ
อ่า
ส่วน speaking หนูฝึกใน YouTube ค่ะ เปิดที่เขาแบบเป็น mock test แล้วก็เวลา examiner ถามก็ pause แล้วก็แบบลองตอบเองดู
คือแบบคลิปที่เราเห็นใน YouTube ใช่ไหมแล้วก็เวลาเขาถามเราก็หยุดแล้วก็ตอบไปเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตอนตอบเรารู้ไหมว่าเราตอบดีตอบไม่ดียังไงอะไรเงี้ย
ไม่รู้ค่ะก็แค่แบบแค่ตอบออกมาเฉย
อ๋อก็คือตอบให้จบแล้วก็แบบไปคำถามถัดไปเลยใช่ไหม
ๆใช่คือหนูอะคิดว่าแค่พูดออกมาให้ตอบได้ก็โอเคแล้ว คือหนูไม่ได้หวังเยอะ
อืม
ใช่
โอเคโอเคแล้ว writing ตอนนั้นที่เพลงแล้วว่าส่งมาให้แบบพี่ๆตรวจใช่ไหมส่งมาเยอะไหม
อืม เยอะมากค่ะ คือทุกครั้งที่หนูทำแบบไม่ว่าจะเป็น topic ที่เขาให้หรือว่าจะเป็นแบบ topic ที่หนูไปหามาเองก็คือส่งหมดเลย แล้วก็ คิดว่าส่งเยอะเกินไปด้วย <laughs> คือจริงๆมันไม่ต้องส่งเยอะขนาดนี้
ไม่หรอก <laughs> ส่งได้ส่งได้ส่งมาได้ครับส่งมาได้
อ๋อโอเค
สี่ part ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเตรียมตัวแล้วก็ไปสอบเพลงบอกหน่อยว่าแต่ละ
ค่ะ
part อะเพลงได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง
Listening ได้ 8.5 ค่ะ reading ได้ 8 แล้วก็ speaking กับ writing ได้ 6.5 ค่ะ
Listening 8.5 Reading 8 แล้วก็
ใช่ค่ะ
Speaking Writing 6.5 รวมกันก็เป็น 7.5 ซึ่ง
ใช่ค่ะ 7.5
part ที่มันแบบคะแนนสูงโดดขึ้นมาแบบโดดขึ้นมาเลยก็คือ listening เนาะ 8.5 อ่ะทำไมถึงแบบเราทำยังไงเราถึงได้ listening 8.5 จริงๆมันเป็นคะแนนที่สูงมากๆเลยนะ
คือหนูก็ปกติหนูก็ชอบฟังเพลงอังกฤษอยู่แล้วอะค่ะดูหนังก็แบบ
ครับ
อาจจะเปิดภาคอาจจะเปิดซับไทยแต่ว่าก็ฟังเป็น audio อังกฤษก็เลยพอรู้ว่าแบบเขาพูดแล้วมันพูดว่าอะไรแต่ว่าปกติแล้วหนูฟังอะหนูจะจับใจความรวมๆไม่ค่อยสนใจ
อืม
detail สักเท่าไหร่
ครับ
แต่พอมาต้องเตรียม IELTS เนี่ยก็เลยต้องฟังแบบ word by word เลยว่าเขาพูดว่าอะไรเป็น singular หรือ plural อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแบบณวันที่เราไปทำข้อสอบเลยอะเรามีแบบเทคนิคการทำข้อสอบในวันทำข้อสอบไหม
อืม ก็หนูว่าข้อที่เป็นแบบชื่อเฉพาะแบบชื่อคนชื่อตึกอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะไม่ได้ฟังแล้วก็แบบพิมพ์เลยเพราะหนูอะพิมพ์ช้าหนูก็จะเขียนก่อนแล้วก็แบบพอเหลือเวลา3
ครับ อา
นาทีสุดท้ายมันก็ค่อยแบบดูแล้วก็มาพิมพ์ต่อ
อ๋อคือจดโน้ตไว้ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยกลับมาพิมพ์ต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนจบเนาะ
ส่วนใหญ่บางคำถามที่แบบคำตอบมันยาวๆหนูก็พิมพ์ไม่ทันเหมือนกันก็เลยแบบเขียนไว้เหมือนกัน
อืม อ่ะทีนี้ listening เนี่ย 8.5 reading ก็สูงไม่แพ้กันก็คือ 8.0 ใช่ไหมแล้วตอน reading อ่ะเพลงเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ต้อง disclaimer ก่อนว่าเพลงอะได้ skill การอ่านมาจาก SAT เพราะว่าเพลงเรียน
ครับ
SAT มาเยอะมากแล้วก็ vocab อะไรอย่างนี้เพลงก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะ vocab SAT มันก็ยากกว่าอยู่แล้วส่วนตัวที่เพลงติดก็คือ โฟกัสไม่ได้ค่ะเพราะว่า passage มันแบบยาวมากๆคืออ่านด้านหลังก็ลืมด้านบน
อืม
ก็เลยแบบต้องอ่านแบบทีละ paragraph แล้วก็เข้าใจแล้วก็ถ้าแบบมี fact อะไรที่เราควรรู้ก็แบบ take note เอาไว้ค่ะ ฝึก concentrate ให้เยอะๆ
อืม
แล้วก็ฝึกกับทุก question type เลย ส่วนตัวเนี่ยก็ถนัดตัวที่เป็น heading มากที่สุด เพราะว่าหนูไม่ค่อยเก่ง detail เท่าไหร่เขา
เอาจริงเหรอคือ heading อ่ะเป็นคำถามที่คนส่วนมากอ่ะไม่ชอบ
ใช่ใช่ คือหนูไม่ได้แบบเข้าใจทุกคำไงแบบเข้าใจรวมๆ
ครับ
แต่พวก detail ที่เป็นแบบ true false อันนี้ยาก
อื
สำหรับหนู
มโอเคแล้วทีเนี้ยตอนที่เตรียมสอบอะแบบฝึกอะฝึกทุกวันเลยไหมวันละกี่ passage อะไรเงี้ยแบบลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมช่วงนั้นอะ
อ่า ก็เลิกเรียนก็คือฝึกทุกวันเลยค่ะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยก็ ถ้าเป็น reading ก็คืออาจจะแบบสองสาม อย่างมากก็สาม passage ค่ะเพราะว่าหนึ่ง passage มันก็กินเวลาเยอะอยู่
ซึ่ง3 passage ก็คือเหมือนข้อสอบ1 ชุดใช่ไหมทำ1
หนึ่ง test ใช่ค่ะ
test นะครับ โอเคตอนนี้เราคุยเรื่อง listening กับ reading ไปละทีนี้มาคุยเรื่องspeaking กับ writing เพิ่มเติมหน่อยพี่อยากจะเน้นแบบ writing นิดนึงเพราะว่าตอนนั้นwriting เนี่ยตอนที่เพลงบอกว่าเพลงเรียนตัว advanced writing ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพลงเรียนแบบไหนนะเพลงคอร์สสดหรือเรียน anywhere นะครับแล้วคือ
anywhere ค่ะ
anywhere 1คอร์สตอนนั้นใช้เวลาเรียนนานไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแบบเร่ง speed ด้วย
ก็กด speed เลยนะให้จบ 1 อาทิตย์เลยนะครับแล้วทีนี้เราแบบเราได้เอาเทคนิคอะไรจากคอร์ส
สุดๆเลยใช่
Advanced Writing อ่ะมาใช้กับเรื่องการทำข้อสอบบ้าง
หนูว่าที่แบบได้มากๆก็คือการวาง structure ค่ะว่า paragraph แรกต้องเป็น intro paragraph ที่2ต้องอะไรยังไงแล้วก็ paragraph สุดท้ายต้องเป็น conclusion เพราะว่าปกติเวลาเขียน essay ก็คือเขียนเป็นพืดยาวไปเลย
อื ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่แบบใช้จะสมมติจะพูดคำว่า first ก็เปลี่ยนเป็น first and foremost มันจะได้ word เยอะมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่าโอเค
คือ writing part แรกหนู เขียนแล้วแบบคำมันไม่พอสักทีเพราะว่าเหมือนก็พูดสิ่งที่อยู่ในกราฟไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว
ครับ
ก็เลยใช้การยืดคำแทน
อ๋อก็เลยใช้คำให้มันยืดๆยาวๆแทนเนาะ
ใช่ใช่แต่อาจจะไม่ได้ดีเสมอไป <laughs> ต้องดู
<laughs>
context ด้วย
โอเค แล้ว เมื่อกี้แบบจริงๆก็คือ ย้อนกลับไปนิดนึงว่าก็คือตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะไป สอบเนี่ยคือเพลงบอกว่าเพลงมีเวลาประมาณ1เดือนเนาะในการเตรียมใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะได้มีแบบลอง mock test ตัวเองก่อนไหมว่าแบบ เออตัวเองแบบได้คะแนนเท่าไหร่อยู่ระดับไหนอะไรเงี้ย
ถ้าเป็น writing ก็ลอง mock ค่ะได้ประมาณ5 5.5อะไรอย่างนี้แบบถ้าไม่เคยเรียนแล้ว mock ก็ได้ประมาณนี้แต่พอเรียนแล้วก็ส่งไปให้พี่ๆเขาตรวจก็ได้มาเป็น
ครับ อืม
5.5 6อะไรอย่างนี้บ้าง
อา อ๋อคือตอนที่ mock อะได้5ใช่ไหมตอนที่
ใช่ค่ะ
mock เองได้5ส่งมาให้พี่เขาตรวจได้5.5ได้ 6
แบบหลังเรียนแล้ว
ไปสอบจริงเลยได้6.5เลยนะเห็นไหมมันค่อยๆไต่บันไดแบบชัดเจนนะงงเลยนะครับโอเคแล้ว
6.5 งงเลย
ตอนแสดงว่าแต่ตอนที่ mock ก็คือ mock ครบทุก part เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบบ แล้วตอนนั้นตอนที่ mock แบบตอนนั้น mock ยังไงนะ mock ออนไลน์ไหมหรือ mock แบบ
ไม่ได้ mock ออนไลน์แค่แบบทำแล้วก็ตรวจคะแนนเอาเลยทำใน Cambridge
อาโอเคครับแล้วตอนนั้น
ใช่
mock มาคะแนน overall ได้เท่าไร
ถ้า ช่วงนั้นก็ประมาณ6อะไรอย่างงี้ค่ะ
อาก็คือแบบ
overall แบบที่ไม่รู้อะไรเลยแบบไปทำเลย
ครับ อาโอเคแล้วก็พอกลับมาฝึกแล้วก็มาเรียนตัวคอร์ส
ได้6
Advanced Writing เนาะก็แบบรวมแล้วก็ปรับขึ้นมาเป็น 7.5 นะครับ
ใช่ค่ะ
โดดขึ้นมาเป็น 7.5 โอเค Alright, now let's talk about the test day. Do you still remember how you felt on the test day?
The test divided into two parts. In the morning, I have listening and reading, and in the evening, I have speaking and writing. In the morning, it's pretty chill because it's a part that I did it pretty well.
Mhm.
But in the evening, at first, I was very nervous, but it turns out good because of the topic, because of the examiner is very nice to me.
Okay, now speaking of the topic, what topics did you get for your speaking exam?
Mm. The first part is a few general questions about my family and where do I live. I have to explain the environment around here. And he asked me that, is it good to teach your children to be kind, like to teach them about sharing?
Mhm.
And the second part, I have to describe a famous person that Thai people are proud of. And I mentioned Lisa. I know her background pretty well.
Okay.
But I didn't finish all the bullets that he gave me because I yap too much. And then he stopped me. Yeah.
Because you laugh too much?
I yap, like talk too much.
Oh yeah, you have too much.
Yeah.
<laughs> All right.
<laughs>
Okay. And then for part three, just the follow-up questions about Lisa.
Yeah, about like entertainment and about popularity.
So out of the three parts that you mentioned, which part did you find most difficult?
And the second one,
Okay.
because I have to speak within like 2 minutes and I have to answer like 5 questions.
Oh, okay. So a lot of students who take the IELTS have different problems because they have 2 minutes, but they talk about all the points, but they still have a lot of time left, right? So you have a different problems from other people, but that's a good one. That's a good one. So now let's move on to writing. What topics did you get for your writing, both task one and task two?
The task one, it's about describing a bar graph about like growing mushroom in different <laughs> countries. I could,
Growing mushroom in different countries.
yeah. And the second one is I have to explain negative effects of online games on both individual and society. It's a two direct questions.
Okay. And which one did you find more difficult, task one or task two?
I think task one,
Why?
because I have to elaborate and compare the data in the chart, and I have to write at least 150 words, but I cannot meet <laughs> the requirements
Mm-hmm.
because I cannot like develop my idea based on the given information. But in the second part, I have a lot to write.
Mm.
I can <laughs> go with the flow and just do it.
Yeah, just express your ideas and opinions and
Yeah, no limit.
no limits, right?
Mm-hmm.
Okay. So you prefer task two to task one in general.
Yeah. And I did the task two first as well.
You did task two first.
Yeah.
Okay. All right. So I think before taking the IELTS, candidates usually prepare a lot of things, right? But on a test day, they are usually things that you did not expect, right, to happen. Were there any things that you did not expect on the test day?
It's in a good way though. It's
Okay.
for speaking part, I think it's more chill than I expect because I pressure myself a lot. It is a part where I'm not really good at. Yeah, but everything is okay.
So you mean you were expecting the examiner to be
More strict.
more serious, more strict, and things like that.
Yeah.
But as it turned out, the examiners were like friendly and
Yeah. Yeah, I love his like Reaction. He listened to what I'm saying.
Right, โอเค อ่ะก็เท่าที่ฟังภาษาอังกฤษเพลงมาแล้วพี่ว่าเพลงต้องเป็นคนที่แบบพื้นฐานภาษาอังกฤษก็ดีประมาณนึงแหละนะดีมากๆด้วยนะครับทีเนี้ยตอนที่เราเตรียมตัวเนี่ยโอเคแหละด้วยความที่พื้นฐานภาษาอังกฤษเราดี เราก็คงแบบมีข้อได้เปรียบอยู่ประมาณนึงแต่ว่าตอนที่เตรียมตัวเนี่ย มีความเครียดบ้างไหมในการเตรียม IELTS หรือมีแบบมีช่วงที่แบบกังวลท้อบ้างไหมอะไรเงี้ย
จริงๆก็เครียดทุกช่วงเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าคือเวลาหนูแบบน้อยมากๆจริงๆคือหนูต้องทำให้แบบทุกวันมันแบบมันได้อะไรขึ้นมา หนูแอบกดดันตัวเองมากๆนิดนึงค่ะเพราะว่า คือถ้าถึง SAT เราได้แต่ IELTS เราไม่ได้เราก็ไม่ได้อยู่ดีแต่ก็คิดซะว่าแบบ IELTS มันสอบได้ทุกวันไม่ติดรอบแรกก็ไปรอบสองได้ SAT ก็เก็บได้2
ครับ
ปีก็ได้อยู่
ครับ
IELTS ก็ได้2 ปีเหมือนกัน
อืม โอเคก็คือแบบพยายามมองโลกในแง่บวกเนาะ <laughs> พยายามมองโลกในแง่บวกนะครับคือเพลงก็คือสุดท้ายคือเลือก BBA ใช่ไหมเลือก BBA ทำไมถึงอยากเรียน
ใช่ค่ะ BBA จุฬา
BBA ครับ
เพราะว่าเป็น คณะที่ career ชัดว่าจบมาแล้วแบบทำอะไรได้บ้างแล้วก็ยัง อยู่ใน area ที่เราพอได้ค่ะก็คือเลขหนูได้อยู่อังกฤษหนูก็ได้อยู่ค่ะ
ครับ ก็คือแบบคืออยากแบบไปทำธุรกิจทำงานในเรื่ององค์กรธุรกิจในอนาคตเนาะก็จริงๆมีน้องๆน่าจะกำลังเตรียมตัวอยู่หลายคนก็ถ้าสมมติว่าเพลงย้อนเวลากลับไปได้เนาะเพลงแบบมีอะไรที่จะอยากจะแบบแชร์ให้น้องคนที่กำลังเตรียมตัวอยู่ไหมจะเป็นเรื่องเทคนิคการทำข้อสอบก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องช่วงเวลาในการเตรียมตัวก็ได้ว่าควรจะเริ่มเตรียมอันไหนก่อนอันไหนหลังครับ
ใช่ค่ะใช่ ก็ หลักๆเลยก็ manage เวลาให้ดีๆค่ะอย่าแบบลนมากเกินไปก็เตรียม IELTS ไปควบคู่กับวิชาที่เราต้องเตรียมได้เลยเพราะว่ามันก็เป็นการเพิ่ม foundation เราไปเรื่อยๆค่ะส่วนทริคส่วนตัวเพลงว่าใครที่สอบคอมพิวเตอร์ก็ไปฝึกพิมพ์ให้มันคล่องแล้วก็พิมพ์ให้มันเร็วค่ะจะได้ประหยัดเวลาด้วยทั้งใน listening ทั้งใน writing เลยถ้าพิมพ์คอม แล้วก็ใน writing ก็ดูตัวสะกดคำให้ดีๆว่าสะกดถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็นเกณฑ์คะแนนเหมือนกัน แล้วก็ part สุดท้ายเป็น speaking ก็ไปชิลๆไม่ต้องเครียดค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันจะชิลกว่าที่เราคิดไว้จริงๆ
อืมอ๋อก็จริงเนาะที่เห็นด้วยเพราะว่าพี่ว่า part speaking เป็น part ที่คนชอบคิดว่าแบบไปแล้วแบบ examiner จะแบบเครียดจะแบ่บมาคุกกับเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆส่วนมากคือ
ใช
examiner ก็ friendly เนาะแล้วก็แบบ
friendly มากค่ะ
key สำคัญเมื่อกี้คือแบบเป็นตัวของเราเองเนาะแล้วก็พูดให้แบบสบายๆที่สุดนะครับสุดท้ายก็อยากให้เพลงฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังเตรียมตัวจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
TCAS 69 หรือแบบ TCAS 70 ที่มาฟังอยู่ด้วยหน่อยครับว่าแบบมีอะไรที่แบบอยากจะฝากให้กำลังใจบ้าง
ก็จัดการเวลาของตัวเองให้ดีแบบ plan ดีๆว่าจะเรียนอันไหนก่อนอันไหนหลังแล้วก็เผื่อเวลาไว้ด้วยเผื่อแบบเราไม่ถนัดเรื่องนั้นจริงๆอย่างเช่นหนูไม่ถนัด IELTS แต่หนูเอา IELTS ไปไว้ท้ายสุดอย่างนี้มันก็จะเครียดมากแล้วก็กดดันมากๆค่ะ ส่วนคนที่แบบกำลังตั้งใจเรียนหรือว่ากำลังจะอยากเข้าคณะที่เราอยากเข้าอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้แบบทุกๆคนได้ถ้าแบบท้อก็นึกถึงวันที่ตัวเองสอบติดนึกถึงวันที่แบบ เราได้กดยืนยันสิทธิ์ก็ได้ว่าเราจะ happy ขนาดไหนค่ะ แล้วก็ส่วนคนที่แบบ ไม่ติดหรือว่าอะไรก็อยากจะบอกว่ามหาลัยมันไม่ใช่ destination สุดท้ายของชีวิตเนาะเราโตขึ้นเราก็ยังมี achievement ที่มันเจ๋งกว่าเดิมได้อีกเราสามารถเป็นคนที่แบบดีแล้วก็ภูมิใจในตัวเองได้เหมือนกันไม่ว่าเราจะเรียนที่ไหน ใช่
โอเคก็ขอบคุณน้องเพลงมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้เนาะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนมหาลัยนะแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับสุดท้ายทั้งพี่แล้วก็เพลงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยในทุกคณะเลยนะครับโดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
IELTS นะก็ขอให้ทุกคนได้คะแนน IELTS ที่ต้องการนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าใครสนใจนะที่จะแบบเข้าคณะอินเตอร์นะครับอยากเตรียมตัวเข้าคณะอินเตอร์นะก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ Line @ignitebyondemand นะครับเรามี Instagram แล้วเราก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับก็ใครสนใจอยากจะเตรียมตัวเข้าคณะอินเตอร์เตรียม IELTS เตรียมวิชาต่างๆก็มาเจอกันได้นะครับทักทายกันมาได้นะครับ